สวัสดีครับวันนี้ผมมานะชัยนำเหรียญ10 บาท2สีที่ระลึกวาระต่างๆมาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันนะครับ สำหรับเหรียญ10 บาท2สีที่ระลึกนั้นมีทั้งหมดจำนวน61วาระนะครับ ออกใช้งานออกให้ประชาชนเก็บครั้งแรกก็เมื่อปีพ.ศ. 2538 ครับ และเหรียญสุดท้ายที่ออกให้ประชาชนได้เก็บเป็นที่ระลึกกันก็คือเหรียญวาระครบรอบ100 ปีกระทรวงคมนาคมนะครับเมื่อปีพ.ศ. 2555 ครับ มีทั้งหมด61วาระรวมถึงวาระปีกาญจนาภิเษกเมื่อปีพ.ศ. 2539 ด้วยนะครับ ก็ถือว่า เป็นเหรียญที่ถ้า น้องๆนักสะสมมือใหม่เข้ามาเห็นคลิปนี้ก็จะได้รู้นะครับว่าเหรียญทั้งหมดมีอยู่61วาระครับท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีมีความสุขทุกท่านครับ